แล้วดูทางเข้าแบบ ที่พักนะ
ถ้ากูอยู่คนเดียวกูไม่ออกจากห้อง
ดู ตายแน่ๆเลยอ่ะ หนูอะเดินมาหนูได้ยินเสียง
ไม่หรอกถ้ากูอยู่คนเดียวกูไม่ออกจากห้อง กูสั่งกับข้าวมาส่งที่ห้อง
<laughs>
มีเบียร์ครึ่งลังกูอยู่ได้
ดู น่ากลัวมาก คือมันมืดมากดูนะ เนี่ย
ฮะ
fucking dark
fucking dark ไม่ dark หรอก
dark มากแม่ ดูเดินดี โอ้โห มืดตื้ออ่ะมืดตื้ออ่ะ เนี่ยนะ นี่ ทาง
Welcome to the tree of life.
โอ้โห สวัสดีค่ะต้นไม
ต้นไม้อยู่มานานกว่าเราเยอะเลย
้ สวัสดีค่ะต้นไม้ ต้องไหว้ต้นไม้แล้วหนึ่ง ถามว่าถ้าออกมาจำทางออกทางเข้าได้ไหมหึ ไม่ได้จ้า ตอนรปภพาเดินนะ ฉันคิดว่าเขาจะพาฉันมาฆ่าค่ะ เขาลวงฉันมาฆ่าค่ะทุกคน
นี่ไงตุ๊กแก
นี่ค่ะ
เห็นไหมตุ๊กแก ตุ๊กแกตุ๊กแกจริงตุ๊กแกจริง
หุย นี่ของจริง ของจริงค่ะ
ถ้ามันอยู่หน้าประตูกูไม่เข้านะ
อุ้ย โห ของจริงจ้ะ ตุ๊กแกของจริงเลยค่ะ
เมื่อกี้นี่ตัวใหญ่ปะ
<laughs> โอ้
ขนลุกเลยอะตุ๊กแกจริงมึง
โห
ไม่มีนะ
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 ไม่มีนะเข้าบ้านแล้วจ้ะ
ไม่มีนะปิดประตูด้วยนะ
แม่ไม่ให้เข้าบ้านแม่ปิดประตูแล้ว